ฮัลโหล
มีปัญหาแล้วครับ
มีอะไรอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล นี่ฮัลโหล หวังว่าทุกอย่างจะไม่ผิดแผนนะ
รันโชดไม่มาเหรอ
เราจะประกันตัวเขาวันจันทร์
คุณจักโมฮานรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะ
ตำรวจจะสอบปากคำ
สอบปากคำเหรอ แล้วจะต้องสอบปากคำไปทำไม ในเมื่อเขาก็ยอมรับผิดแล้วนี่นา พอเถอะนะพี่ชัยลี รันโชดยังไม่ถูกตัดสินว่าเขาผิดฉะนั้น เราควรเงียบก่อนดีกว่าเธอนั่นแหละเงียบ ทำไมไม่รับสายเลย รับสายสิ ไร้สาระไม่จำเป็นต้องรับหรอกฉันไม่อยากจะรับนะถ้าไม่มีอะไรปิดบังก็รับไปสิ เอามานี่ เอามานี่นะส่งมานี่ฉันเหรอเอามาให้ฉัน เอามา เห็นไหม เธอทำอะไรกับฉัน ลันชดหนุนหลังเธอไงเธอเลยกล้าดีขนาดนี้ใช่ไหมเอามา
นี่เธอเป็นอะไรนะอัลบา บอกมาสิว่าเธอเป็นอะไร เธอสงสัยครอบครัวตัวเองเพื่อรันโชดอย่างนั้นเหรอฮะทำไมถึงเป็นแบบนี้
พี่ไม่รู้จักรันโชดดีค่ะพี่วิมาน
รันโชดรันโชดรันโชดพอแล้วนะอัลบา พี่ไม่อยากจะได้ยินชื่อนั้น มันมีดีตรงไหนไอ้ชื่อนั้นน่ะมันดีตรงไหนถึงยอมทิ้งทุกคนเพื่อคนคนเดียว เข้าข้างกันอยู่ได้จะทำอะไรล่ะ อยากพิสูจน์ว่าเขาบริสุทธิ์เหรอ เธอเห็นอะไรในตัวคนคนนั้นกันนะ
พี่กำลังใช้ความเครียดเข้านำ พี่ไม่เข้าใจ ว่าใครกันแน่ที่ร้ายจริงๆ
นี่รู้ไหมอย่าพยายามทำเป็นเก่งและคิดหนีนะไม่งั้นแล้วก็ฉันฆ่าแกแน่ นี่ นี่ตอนนี้อาจจะยังไม่เป็นไรอยากกินอาหารหน่อยไหมล่ะ สนใจหรือเปล่าจะกินไหม มันอยู่ไหนกันนะอยู่ไหน นี่ ฮะ นี่นะนี่ ฉันจะฆ่าครอบครัวแก แล้วจะเริ่มจากแกก่อนเลยถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่นะ ฮี หายไปไหนมาเล่า ทำไมแกถึงไม่รับสายฮะ มีอะไร หวังว่ารันโชดเนี่ย คงจะยังไม่โดนประกันตัวนะว่ามา
ฉันไม่ต้องได้รับการประกันตัวหรอกนะ
ฮะ
ฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
นี่นะ
โอ้พระเจ้า
นี่
แกคงลืมไปแล้วสินะว่าที่โดนซ้อมครั้งก่อน เพราะว่าแกมายุ่งกับครอบครัวฉัน
อย่านะอย่านะ ถ้าเข้ามาฉันจะฆ่าเขาจะฆ่าเขาเลย
ไม่ อย่าฆ่าเขาโทษทีนะโทษที
นี่นะ นี่
พอใจหรือยังฮะ
ปล่อยฉันเอาไว้
มานี่ไอ้เลวเห็นไหม ฮี มานี่ ฟังนะ แกไม่ได้ฉลาดพอที่จะทำอะไรแบบนี้ด้วยตัวเองหรอกนะบอกมา อย่าร่วมมือกับใครบอกมาสิ
ไม่อย่า เดี๋ยวฉันจัดการเขาเองฉันจะให้มันพูดเอง
เฮ้ย
มานี่มา